เดี๋ยวจะมา เล่ารายละเอียดขั้นตอนกันต่อนะครับก็ ปัญหาเดิมๆนะครับปัญหา ถังน้ำมันนะครับรถโบราณนะครับที่มันมีปัญหาเรื่อง ถังรั่วถังผุนะครับหรือว่าถังที่หมดสภาพนะครับ ว่าเราจะทำอย่างไรให้มัน ดีที่สุดนะครับ ขั้นตอนของผมก็จะเห็นว่าหลากหลายขั้นตอนนะครับผมวันนี้ทั้งวันนะครับได้แค่ เรื่องถังน้ำมันใบเดียวนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือลงน้ำยากันสนิมนะครับแต่ว่ายังไม่จบขั้นตอนนะครับ คือผมลงไว้ก่อนเพื่อไม่ให้สนิมมันขึ้นนะครับหลังจากที่เรา ทำการ ปะเก็บรอยที่ที่มันมีตามดนะครับที่ผมให้ดูโพสต์ก่อนหน้านี้นะครับ ถังน้ำมันมันจะมีตามดนะครับ ถ้าเราไม่เก็บตามดเวลาทำสีออกมามันก็จะ อ่าตรงจุดที่เป็นตามดมันจะพองครับสีจะพองครับ อ่าขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากนี้ผมจะลง อ่าลงน้ำยากันสนิมทิ้งไว้นะครับ แล้วก็วันต่อมาเราก็มา อ่าแช่น้ำยากัดสนิมภายในนะครับอันนี้คือขั้นตอนทำภายนอกนะครับจะเห็นว่าตามจุดที่อ่ามันเป็นตามมดต่างๆนะครับผมขัดแล้วก็ผมเชื่อมนะครับเชื่อมตะกั่วเพราะว่าถังมันยังคงสภาพดีอยู่นะครับอ่าเราไล่เก็บตะกั่วได้นะครับตะกั่วก็อ่าอยู่ละนะครับ แต่ว่าตรงจุดโลโก้อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับตั้งแต่โพสต์เมื่อตอนกลางวันนะครับว่า อ่าต้องปิดนะครับเพราะว่า มันส่วนใหญ่มันจะรั่วตรงนี้นะครับเป็นหลักเลยนะครับเราปิดไปเลยนะครับแล้วก็เวลาเราแปะเราแปะกาว สาม เอ็ม ก็อยู่แล้วนะครับถ้าไม่อยู่ก็อ่ากาวร้อนแปะช่วยหน่อยนึงก็อยู่แล้วครับ ถือว่า ต้องต้องแก้แบบว่าต้นเหตุนะครับเราอย่าไปแก้ปลายเหตุนะครับต้นเหตุมันอยู่ที่จุดที่มันเป็นรังผึ้งหรือว่าเป็นเป็นตามดนะถ้าใครยังไม่เข้าใจว่าเป็นรังผึ้งแบบไหนก็ไปย้อนดูโพสต์เก่านะครับโพสต์ที่ผมลงอ่าก่อนหน้านี้นะครับเมื่อตอนกลางวันนะครับ อ่าแล้วก็ผมทำการ เชื่อมมาเรียบร้อยนะครับไล่เชื่อมเก็บจนหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ เอาชโลมน้ำยากันสนิมไว้ก่อนนะครับ ทิ้งไว้อีกหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับ น้ำยากันสนิมตั้งแห้งสนิทนะครับประมาณเป็นไปได้ก็อ่าถ้าไม่รีบมากก็สองวันเลยนะครับทิ้งไว้สองวันเลยนะครับสนิมจะไม่ขึ้นนะครับก็จะอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยมาจัดการภายในนะครับภายในก็หลักการก็คือว่าผมต้องอ่าปิดก๊อกนะครับปิดก๊อก ก็เดี๋ยวต้องอ่าสร้างตัวปิดก๊อกขึ้นมานะครับ แล้วก็อัดน้ำยากันสนิมอ่ากัดสนิมลงไปนะครับจะมีน้ำยากัดสนิมโดยตรงนะครับลงไปนะครับ เราก็ต้องทิ้งไว้อีกหนึ่งคืนนะครับกัดสนิมนะครับกัดสนิมภายในนะครับหลังจากนั้นนะครับ พอเรากัดสนิมได้ที่เรียบร้อยนะครับ เราถึงจะมาทำการเคลือบภายในนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเคลือบนะครับเรากัดสนิมเสร็จเราก็ต้องเช็ครั่วนะครับแต่ว่าหลักการเช็ครั่วก็ไอตอนที่เรากัดสนิมนั่นแหละครับถ้ามันรั่วมันก็จะมี อ่ามีน้ำยาซึมออกนะครับตามจุดนะครับถ้ามันรั่วนะถ้ามันรั่วเราก็ทำการปะซ้ำนะครับปะซ้ำนะครับ เราถึงจะสามารถเคลือบภายในได้นะครับ อันนี้ผมลงน้ำยากันสนิมไว้คร่าวๆนะครับ เป็นเพียงขั้นตอนเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้อีกวันหรือสองวันนะครับ ผมสั่งน้ำยา เคลือบสนิมถังไปใหม่ยังของยังไม่มานะครับก็ต้องทิ้งไว้ก่อนประมาณ สองสาม วันนะครับพอดีน้ำยายังไม่มาก็ พอดีแห้งนะครับน่าจะ ได้ที่พอดี หลังจากนั้นก็อย่างที่บอกก็อัดน้ำยาเข้าไปนะครับให้เต็มถังนะครับเต็มนะครับเต็มจนล้นเลยครับ แล้วก็ทิ้งไว้อีกหนึ่งคืนหรือหนึ่งวันนะครับ มันก็จะกัดสนิมออกจนขาวนะครับขาวแบบนี้เลยนะครับน้ำยากัดสนิมมันจะกัดภายในจนขาวถ้าเกิดมันรั่วเราก็จะเห็นเราก็จะปะซ้ำนะครับ แล้วค่อยอ่าทำให้ถังมันแห้งโดยการเป่าลมแล้วก็ตากแดดให้แห้งครับหลังจากมันแห้งแล้วก็เคลือบภายในนะครับ มันจะมีน้ำยาสองตัวนะครับสามตัวเท่ากับเท่ากับว่าทำทำข้างในสอง สองขั้นตอนนะครับก่อนที่จะไปทำสีได้นะครับส่วนข้างข้างนอกนี่ก็ประมาณนี้นะครับคือ อ่าผมจะลงน้ำยา กันสนิมนะครับทุกคันนะครับลงน้ำยากันสนิมไว้นะครับ หลังจากนั้นถึงจะถึงขั้นตอนลงสีรองพื้นอีบ็อกซี่ตามไปนะครับ เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับในการทำสีถังนะครับ งานสีถังผมนึงว่าผมเน้นเลย จะไม่เหมือนที่อื่นที่ว่าลอกสีเสร็จนะครับลอกสีเสร็จก็ส่งไปทำสีได้เลย งานทำสีเต็มที่ก็แค่ พ่นสีรองพื้นนะครับแล้วก็พ่นได้เลยนะครับพ่นสีรองพื้นแล้วก็โป๊ะแล้วก็ขัดทำสีนะครับอ่ามันมัน ขั้นตอนแบบนั้นมันเอาไม่อยู่นะครับสนิมผมบอกเลยว่าเอาไม่อยู่แน่นอนเพราะผมผ่านมา อ่าหลายคันละนะครับที่ทำสูตรนั้นมันมันไม่อยู่จริงครับตอนนี้ผมก็เลยดีสุดผมต้องทำแบบนี้ครับ อ่า ปะผุเช็ครั่ว ขัดพื้น ลงน้ำยากันสนิมนะครับต่างๆนะครับแล้วก็ลงอีบ็อกซี่นะครับ อีบ็อกซี่ซึ่งมันก็แพงนะครับน้ำยากันสนิมก็แพงเหมือนกันอย่างที่ผมใช้นะครับตัวนี้นะครับเนี่ย อ่า แกลลอนนี้นะครับเต็มประมาณเนี้ยพันห้าพันห้านะตัวนี้นะ ก็ใช้มาเยอะแล้วนะครับพันห้าครับ มันก็จะมีในส่วนนี้เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มจากงานสีนะครับหลายคนจะสงสัยว่าสมมุติส่งงานสีไป สามพันห้าร้อย หรือ สี่พัน เออทำไมต้องมีค่าลอกสีค่าทำพื้นนะครับค่าน้ำยากันสนิมอะไรต่างๆนะครับผมก็บอกแล้วว่างานผมมันหลายขั้นตอนนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ มันดีที่สุดแค่นั้นเองถ้าเราไม่ทำหลายขั้นตอนเนี่ย มันก็เอาสนิมไม่อยู่นะครับสนิมไม่อยู่นะครับ ถ้าใครสงสัยก็ย้อนไปดูโพสต์เก่านะครับ ว่าทำไมต้องทำขนาดนี้นะครับ โพสต์เก่ามันจะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับ โพสต์ต่อเนื่องจากคลิปนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมลงนะครับ ทั้งวันนะครับ ยันเย็นเนี่ย จนตอนนี้ไม่รู้กี่โมงแล้ว ผมได้งานถังใบเดียวนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่ตื่นมาเลยนะครับ ตั้งแต่ตื่นมาจนจนเย็นนะครับ อ่า ก็ได้แค่ถังใบเดียวนี่ครับ งานนะครับ งานทำสีไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มันก็ หลากหลายขั้นตอนนะ ไม่ไม่เหมือนที่อื่นทำแบบง่ายๆ เอาแบบรวดเร็วนะครับ ทำงานสองเดือนสามเดือนเสร็จประมาณนั้นนะครับ แต่ของผมเนี่ย ผมบอกเลยว่านานนะครับ นานเพราะว่ามันหลายขั้นตอนแค่นั้นเองนะครับ เมื่อเมื่อตอนน่าจะประมาณตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายที่ผมลงโพสต์นะว่า อ่าถังใบนี้นะครับ มันเป็นรังผึ้งนะครับ หรือว่าเป็นตามดนะครับ อ่าไปย้อนดูนะครับ มันจะเป็นมาไม่ถึงกับรั่วนะ แต่แต่จุดที่รั่วก็จะมีอยู่จุดหนึ่งคืออยู่ใต้ถังนะครับ แต่ว่าผมจะขัด ผมใช้ อ่าผมใช้ตัวนี้ขัดนะครับ ตัวนี้ขัดนะ ขัด ขัดให้มันถึงเนื้อเหล็กนะครับ มันจะเห็นจุดที่เป็นรังผึ้งนะครับ แล้วเราก็ทำการเคาะเคาะให้มันบุบลงไปครับ บุบลงไปในจุดที่มันเป็นรังผึ้ง หลังจากนั้นเราก็เชื่อมตะกั่วนะครับ เพราะว่าถังมันรูปร่างมันยังสวยงามอยู่นะครับ แล้วก็ปะด้วยตะกั่วนะครับ ถ้าถ้าเกิดเอาไม่อยู่ค่อยเล่นอทองเหลืองนะครับ แต่ขั้นขั้นตอนแรกนะครับอ่านะครับ มันก็มีขั้นตอนอยู่ว่าเราจะลงตะกั่วหรือว่าลงทองเหลืองนะครับ ถ้าถังมันเป็นแค่รังผึ้งผมก็จะลงตะกั่วนะครับ เพราะว่ามันดีกว่านะครับ ทองเหลืองมันมักจะกรอบนะครับ ถังมันมักจะเสียรูปนะครับ อ่าหลังจากนี้ผมก็จะทิ้งไว้แบบนี้อีกนะครับ จนกว่าก็ปกติก็คือหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับ แต่อันนี้ก็อาจจะ วันสองวันสามวัน เพราะว่าผมสั่งน้ำยาอ่าเคลือบภายในเพิ่งสั่งไปวันนี้นะครับ ของใหม่ยังไม่มานะครับ พอดีของเก่าหมดนะครับ ของเก่าสั่งมาห้าชุดนะครับห้าชุดก็ ใช้ไปหมดละนะครับ ก็ต้องสั่งใหม่นะครับ ซึ่งมันก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ น้ำยากัดสนิมแล้วก็เคลือบภายในถังนะครับ สั่งทีก็หลายพันนะครับ อ่า ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ ปัญหาที่เกิดก็คือหนึ่งถังที่เราส่งไปทำสีนะครับ มันจะอ่าตรงตรงจุดที่มันเป็นรังผึ้งหรือว่าตามดเนี่ย สนิมจะผุดจากข้างในครับ มันจะดันสีสีมันจะ อ่าผุดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ภายในถ้าเราไม่เคลือบก็จะมีสนิมเกิดขึ้น พอมีสนิมเกิดขึ้นปั๊บมันไปไหนไม่ได้นะครับ มันก็ลงไปในก๊อกนะครับ ลงไปในก๊อกน้ำมัน แล้วก็ไปลงลงไปอุดตันในคาบูนะครับ บางคันทำรถอ่าบิวงานเสร็จนะครับ วิ่งไม่ออกนะครับ ก็เกิดจากตัวนี้นะครับ บางทีน้ำมันมันก็ตันนะครับ เดี๋ยวโพสต์นี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครสงสัยว่ายังไงก็ย้อนกลับไปดูโพสต์เก่านะครับ ที่ผมลงต่อเนื่องจากตัวนี้นะครับ